สวัสดีครับพบกับรายการ TZ TVGame นะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Star Defender โฟร์ นะ เป็นเกมที่อยู่ในเครื่องผมแล้ว mission แรกเลยกัน New Game ช่างแม่ง ไม่สน เกมที่อยู่ในเครื่องนะครับ ถ้าเสียงผมเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีเสียงเกมมันดังฮะ เกมก็เป็นเกมเครื่องบิน ยิงปีศาจ พอดีไม่มีอะไรทำนะก็ cast เกมแป๊บครับ ปรับเสียงสักแป๊บนะครับ ได้แล้ว นี่มันต้องอย่างนี้ เออ เอ้ยมันยากวะเอ้ยพี่ซ้ายอืม รู้สึกว่ามีหลายภาคนะในเครื่องผมอะ เฮ้ยพี่ซ้ายไปแล้วไปเลย เกมยิงเอเลี่ยนอวกาศนะถ้าไม่มันก็ขออภัยด้วยแต่ก็ ก็ผมว่ามันนะว่านะ จริงเกมสมัยเด็ก ตอนป หนึ่งป สอง อ่า สวัสดี เฮ้ยจะอื้อ ฮ่าฮ่าฮ่า จบแค่ mission แรกยังไม่จบ mission เลย โอ้ยหมั่นไส้ว่ะไม่ช้า ไม่ได้ก็อาจจะ cast ภาคสามนะดูก่อน เออ ไม่ช้าเอ้ยอะไรวะ โยฮู เลเซอร์ น่าสนใจ บับ ระเบิดแน่ๆเลย บับโอ้ เกิดเป็นโกโก้ครันเนอะ บับ เฮ้ย